ออนซ่อนเนาะภายพี่พลอยอีแม่ผู้นางฟังหลองมาลำลูกอยากมีแคนเด้ ที่ได้ลำโอละนอยสันๆสู่ฟังเนาะเอาเป็นมาท้าฟังกันพูดเป็นอาจารย์หมอลำมือแรงกันแล้วกันเนาะแม่เนาะฟังลูกฟังหลานแบบคอนเสิร์ตมวนๆกันละกันค่ะช่วงนี้พักยกไปจักหน่อย บ่โดนไลฟ์บอดีนะคะเอาเป็นผลงานเพลงสาๆกันแล้วกัน อ่ะเป็นผลงานเพลงสาๆกันแล้วกันเนื้อค่ะเนาะก่อนที่สีมวนซีซึนกันต่อพักยกจักหน่อยค่ะหลังจากนั้นจังสีมวนหางแล้วก่อนที่เป็นกันลงกับฝ่ายชายในยกที่3กันแล้วกันเนาะ ในงานเพลงกันแล้วกันค่ะมอบพิเศษแด่สาวเฒ่าอีกจักรอบสาวเฒ่าผู้ไม้ปองชายหนุ่มผู้มากินแหน่อ่อนมักเบารุ่นน้องจากในงานเพลงกันแล้วกันเนาะ ขอเสียงผู้อยากได้ผัวเด็กหน่อยนะจ๊ะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะเอ่ย ยกมือถ่วงหัวเราเป็นเกยคอย บอกกล้าบอกใคร ว่าใจมักเบารุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เป่าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไปเว้านำจะคำยิ้มให้หัวใจคือจังนี้แหงอยากควงแขนยัง สิพ่อมีฝั่งอยู่บ่ รุ่นน้องก็จังแม่นลอ ใจน้อเกินขีดแดน อยากเอาออกไป เผยใจว่าน้องแพง กระดิ่งที่ตรงตำแหน่งผู้ข้อเบาก็ออกเลย ไก่พูดยานเด้ยานตีว่าเอื่อยนี่เขา ถ้าบอกไปว่าหักเขา อยากเจอเขาเบาจะเปยอยู่นี่บ่ได้บอกขึ้นคาลานนมบ่สมกันดอกเอ้ยอย่าน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเขามาอยู่สมเท่าโอเคค่ะ ถึงน้องสิบอกจังใด แต่ใช่เอ่ยคือว่าเศร้า ก็สาธุแม่ ขันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้เบาสำน้อยละแม่สาธุ ให้โชคให้มันได้เลยเด้อ สมปรารถนาเด้อ ญาติเด ญาติดีบ่เอื้อยนี่เขา ถ้าบอกไปมาหักเขา ญาติบอกแล้วเย้ยว่าเท่าไม่อยู่สมเท่า ก็ใจมันหัก เสียใจจังได้ได้ถึงน้องสิมองจังได้ ก็ใจเอ่ยคือบ่เศร้า ก็สาธุแม่ ขันแม่นสายนั้นแต่เก่า ให้โชคเข้าข้างสาวเท่าในแฟนผู้เบา รุ่นน้องแน่แม่ จะลงไปกันแล้วกันค่ะมักดาวรุ่นน้องมีลาพี่น้องออนซ่อนศาสตร์ เพิ่นว่ามักบ่คือกันเนาะฝ่ายยิ่งกับว่ามักบ่าวรุ่นน้องฝ่ายใส่กับว่าผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีนไฟต่ำไปจังสันนี่แหละเพิ่นว่าหรือเรียกอีกหนึ่งชื่อว่าผู้เฒ่ารอสีเด็กหน่อยเนาะ <laughs> นี่แหละของมันคู่กันคุณแม่จ้าประสันมาสิขีดเนาะ ช่วงนี้ค่ะสารตอนนักเพลงเลยกันละกันเนาะก่อนสิมวนหางศิลลงให้ฝ่ายชายเพิ่นสารต่อกันละกันค่ะลงซาคนหลายใจกันละกันเนาะหนึ่งงานเพลงหลังจากนั้นเนเลจะสร้างงานเพลงแล้วจัง หามาลงลงฟังกันละกันค่ะ เราจะจบเพลงนี้ลงซาคนหลายใจติดตามด้วยสาวเลยยังรอฝ่ายไต่ตารางงานกันละกันเนาะ เข้า ออก เป็นวงกลม ถือสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแม่ป่า มาคือบ้าดอกผักแห้ง สาวหน้าหัวใจแรงขึ้นหอดเบาดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าใส โอ้ยลม ฟอ สาวน้ำเพลงค่ะ ลมสาวคนหลายใจสาวเลยยังรอติดตามด้วยอย่าลืมคนคอยเด้อ อย่าพาใหญ่ฉันคอยฉันคอยเด้อเด้อ แนมเบิ่งดอกจานเด้อ สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาถึง หัวใจเป็นสาวนาคนหนึ่งเป่าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแรงสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เดาเพิ่นเคยบอกว่าลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมรักสายยังน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาเรเรคนไว้บ้า ทำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่มานานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญา ใจ เฮ้ย โทรหาอายสายระวังจากเรือโทรหาอายสายระวังจากเรือโทรเอาเรือเพียงเล็กแต่ตูกันก็เราหัวเหงาความไอ้เบาไอ้คอความห้องเรือที่ขอไก่ต้องไปโอราต้องสายแล้วต้องเราเลิกกันใจว่าฮอดแล้วนะฮอดย่ำตันมาให้โทรไปก็ เมื่อวันเสือน้อง ต้องโอเล สาไปพอได้นะที่สี สิ่งมอเตอร์ไซค์ซอยผู้สาวหน้าตาดีๆเกี่ยวกันจูจีดอง
ลุกขึ้นมาย้อนเล่ากันพี่น้องเฮาจ้า ลาบันทาลุกขึ้นบูชาของบารัก กราบดูสามปีคุณความดีพ่อเจ้าคุ้มครองที่เดินบรรดานัก สใจคนไทยทั้งหอหรือชื่อเสียงกระกองบางสองหรือเป็นรองไทยเป็นผู้ ผสมดิ้นจนเรื่อยมาลำบากนักนะขอปัญญาแล้วขอใส่ปันปานเท่าไรพอพบในจรจากบ้านมาไกลวันนี้ขอเอ่ยพระชัยหนุ่มน้องคายน้ำจูกระเด อุ้ยดีนะดีนะเฮ้ยมองพี่นี่จะบ้านป่าให้ป่าหน้าห้องมาว่าเสียมาแค่เสียผมไม่ไปออกห้อยกับแม่แต่แค่หนังหูหูรายการก็ติดบอก แต่เดี๋ยวบ้านไม่ว่าป่าอ้อยห้อยบ้านเรานี่บ่สิยังสู่เศร้าพอเจ้าสู้ซอยสวัสดิ์ดูหนักไปอีกจิตใจทันทีอาเชิญพ่อสมิทที่สถิตมิ่งเมืองนองคายผู้เขียนมาไล่ดูคนวายอย่าได้แท้เชื่อคนหักพ่อยังประเสริฐสุดเลิศผู้คนเลือก พอดีเป็นสีคู่เมืองไปเดือดดักไกลไม่เบา หลวงพ่อใส่วัดหัวใจกันไกล เป็นสิ่งยึดถือสุดใจสองฝั่งแต่ลาวคู่เมืองอยู่ที่ปากอูเมืองหนองคายบอกให้ซบเซาวันนี้ขอไว้พระเจ้า น้ำจู กระเด็น คุยดีนะดีนะ เพราะเมืองพี่ตั้งใจยังมีความดียังอยู่บนพลา สู้ ได้เกิดเสียซอยพงานลุยสายไปเก่งเก่งแรงบ้าเดี๋ยวนี้สากหมดยุคสมัยยังสดใสสีสารซอยพอเจ้า อย่าแหลกเสียซอยสตาซาเล่นนะ พอภาษานะ พอภาษานะ ลุกขึ้นมาหยอดก่อนมาแล้วรู้สึกนี่รับสิ่งรับเพศไปนะฮะเบิร์ตตุกูทุกคน อาจารย์ไทยกุหลาบแด ขอมาแต่โดนแล้วผู้อยู่การจัดแทน ขอไฟนะฮะเบิร์ดทุกคนถึงใจเบิร์ดทุกคนขอเสียงไฟนะฮะได้แล้ว กุหลาบแดงพันละไปเนาะ อยู่ดีไม่ให้น้ำกันได้อีกแล้วเด้อ เอาเตะลงไป ดีใจเบิร์ดทุกคนไฟนะฮะจะเป่านี้จากกันพี่น้องเมา ที่ของตาวันมา ทาง ห้องเพิ่นใจสมอง มาแล้วพี่น้องจากใจดวงนี้ที่มันละเมอเชื่อ คิดถึงเธอ วันลืมกราบแดงที่พ่อแก่ เพื่อเป็นไอ้บุญเพื่อทางบุญเรา ฝากให้กระซิบละหัวใจ